ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับข่าวหุ้นเจาะตลาดนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับกับผมสุชัยปกป้องครับ
ดิฉันรินดาสิมสวัสดิ์ค่ะ
ครับวันนี้ว่าก็เรียกว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ตลาดหุ้นไทยนะครับคุณลินดายังปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับหลังจากตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมานะครับก็เรียกว่าวันนี้ปรับตัวลงอีก เอ่ออย่างต่อเนื่องมาสามวันติดกันแล้วนะครับวันนี้ภาคเช้าที่ผ่านมานะครับดัชนีหุ้นไทยนะครับมาปิดอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปดจุดหกสอง จุดนะครับติดลบไป สามจุดหกห้า จุดนะครับมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นมูลค่าการซื้อขายวันนี้อาจจะเบาบางนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะหยุด
ค่ะ
สี่ วันทำการด้วยกันนะครับนักลงทุนก็อาจจะ ไม่ค่อยซื้อขายนักมากนัก
อาจจะอาจจะขายทำกำไรไปก่อนหน้านี้แล้วค่อนข้างมากนะคะ
อ่าใช่ ใช่ครับอาจจะถือเงินสดไว้แล้วครับสำหรับ สี่ วันเพื่อรอดูสถานการณ์ว่าสัปดาห์หน้าจะลงทุนอย่างไรนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้นะครับถือว่ามีประเด็นร้อนๆอยู่อยู่เรื่องหนึ่งเกี่ยวโยงกับสามบริษัทด้วยกันนะครับวันนี้ถึงขั้นว่าตลาดก็มีการประกาศขึ้นเครื่องหมาย เอส พี หรือว่าพักการซื้อขายของหุ้นอยู่ สาม ตัวด้วยกันก็คือบริษัท วี จี ไอ Global Media จำกัดหรือว่า วี จี ไอ นะครับบริษัท Aqua Corporation จำกัดหรือว่า
ค่ะ
Aqua นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงหัว Communication หรือว่า ที เอช นั่นเองก็
ค่ะ
ตรงนี้ขึ้นเครื่องหมายพักการซื้อขาย ทั้งวันเลยเหมือนกันตรงนี้มีประเด็นอะไรไหมครับคุณลินดาครับถือว่า
ค่ะ ค่ะก่อนหน้านี้ ล่าสุดนะคะ ก็มีการเปิดเผยว่า
ครับ
ทั้งสามบริษัทเนี่ยค่ะคุณสุภชัย
ครับอือฮึ
จะมีการอย่าง วี จี ไอ เนี่ยจะทำจะมีการเข้าไปซื้อกิจการในส่วนของตัวตรงหัวนะคะ
ครับ
ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการไปซื้อในส่วนของบริษัทลูกของอาควานะคะ
อืมครับ
เพื่อบริษัทลูกเนี่ยเขาทำธุรกิจในประเภทสื่อโฆษณากลางแจ้ง
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะไปซื้อสินทรัพย์ในส่วนของบริษัทตรงนี้
ครับ
คือแหล่งข่าวเนี่ยรายงานมาว่านะคะว่าการเข้าไปซื้อครั้งนี้ก็คือจะไปซื้อเอาสินทรัพย์ในส่วนนี้เพื่อเข้าไปอยู่ในตรงหัว
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ทาง วี จี ไอ เนี่ยก็คือเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ
ค่ะเป็นเจ้าของตรงหัวในอนาคต
ครับ
ซึ่งก็จะลุกในส่วนของธุรกิจสื่อสื่อกลางแจ้งมากขึ้นค่ะ
ครับครับการเข้าไปซื้อตรงหัวก็คือซื้อมาเขาเรียกว่าซื้อมาแต่กระดองคือซื้อมาจากโครงนะครับซื้อมาแต่โครงแล้วก็ขายสินทรัพย์ที่เป็นธุรกิจสื่อเนี่ยคืนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมไป
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือหนังสือพิมพ์
ของตรงหัว
ใช่ค่ะที่ขายออกไปนะคะกับให้เจ้าของเดิมนะคะ
คืนให้กับ ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่แน่นอนครับเย็นๆนี้น่าจะมีเรื่องของการประชุมบอร์ดนะครับแล้วก็น่าจะมีการพิจารณาเรื่องนี้ออกมานะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็เรียกว่าตลาดก็ขึ้นเครื่องหมาย
ใช่ค่ะ
เอส พี หรือว่าพักการซื้อขายไปก่อนนะครับจนกว่าที่จะทั้งสามรายนี้จะมีการชี้แจงข้อมูลออกมานะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่อนข้างราคาร้อนแรงเหมือนกันทั้งสามตัวนี้นะคะ
อืมใช่ครับ
ก็คือมีเหมือนนกรู้นะคะเข้าไปซื้อ
ครับ
เก็งกำไรก่อนทำให้ราคาทั้งสามหุ้นเนี่ยวิ่งขึ้นไปอย่างแรงซึ่งตรงนี้ตลาดคงกังวลนะคะว่าอาจจะแบบมีการแบบเข้ามาดันราคาอีกก็เลยหยุดการซื้อขายไว้ก่อน
อืม อืมครับอันนี้ก็ต้องรอแล้วครับว่าเห็นแล้วข่าวว่าวันนี้จะมีการประชุมบอร์ดต้องดูแล้วครับว่าเย็นๆน่าจะมีความชัดเจนออกมานะครับนักลงทุนก็จับตากันดูนะครับว่าข่าวที่เรารายงานไปจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีอย่างอื่นที่แทรกแซงเข้ามานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ร้อนๆในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปดูหุ้นร้อนก่อนบ่ายกันบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับหุ้นร้อนก่อนบ่ายนะครับตัวแรกเราจะพาไปที่บริษัท Advanced Information Technology จำกัดมหาชนหรือว่า เอ ไอ ที นะครับวันนี้ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆครับมีข่าวดีอะไรครับคุณลีนาครับตัวนี้ครับ
ค่ะก็เมื่อวานนี้นะคะมีแจ้งผลประกอบการค่ะคุณสุประชัยเอ
ครับ
ที เนี่ยแจ้งผลประกอบการไตรมาสสองนะคะออกมาดีเกินคาดเลยค่ะ
ครับ
ค่ะก็มีกำไรสูงสุดนะคะอยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดสิบห้าล้านนะคะเพิ่มขึ้น
ครับ
แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้มีการผลเนี่ยจากการเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณสุประชัย
ครับ
มาจากการส่งมอบงานที่เพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะงานโครงการใหญ่ๆ
อืม ครับ
หลายโครงการเลยค่ะโดยเฉพาะงานในส่วนของรัฐวิสาหกิจนะคะทำให้ยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะขณะเดียวกันเนี่ยบริษัทยังมีการส่งมอบงานส่วนใหญ่เนี่ยเป็นงานที่มีอัตรากำไรขั้นต้นค่อนข้างสูงนะคะ
ครับ
โดยไตรมาสสองเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณระดับที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้โห
ค่ะ
ครับ
นอกนอกจากผลประกอบการที่ดีขึ้นแล้วนะคะบริษัทยังมีประกาศในส่วนของเงินปันผลระหว่างกาลนะคะ
ครับ
ค่ะอยู่ที่อัตรา เก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะคะ
ครับ
ซึ่งจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี หรือว่าวันที่ซื้อหุ้นแล้วไม่ได้เงินปันผลเนี่ยค่ะคุณสุภชัยในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ปันผลในส่วนของ
ครับ
เอ ไอ ที ต้องต้องเข้าไปซื้อนะคะก่อนขึ้น
ครับ
เอ็กซ์ ดี แล้วก็จะจ่ายอีกทีจริงๆเนี่ยก็คือ
อืม
ห้า กันยานะคะ
ครับก็เรียกว่าเล่นได้สัปดาห์หน้า
ค่ะ ค่ะ
อีกสัปดาห์เศษๆนะครับก่อนจะขึ้นเครื่องหมาย
ใช่ค่ะ
เอ็กซ์ ดี
ค่ะถ้ามาดูในส่วนของข้อมูลสำคัญทางการเงินนะคะ
ครับข้อข้อมูลสำคัญทางการเงินของ
ค่ะ
เอ ไอ ที ถ้าดู พี อี ค่อนข้างจะต่ำนะครับคุณลีนาครับ
ค่ะ ก็อยู่ที่ราคาปิดต่อกำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณ สิบ เท่านะคะแล้วก็ราคาปิดต่อมูลค่าทางบัญชีเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณ
อืม ครับ
สองจุดสี่หก เท่านะคะ
อืมครับ
ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะคุณสุภชัยค่ะ
ครับ
ถ้ามาดูในส่วนกำไรสุทธิต่อต่อหุ้นเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทสามสิบแปดสตางค์ค่ะ
ครับ ครับ
ในบรรทัดสุดท้ายเลยค่ะผลตอบแทนต่อเงินปันผลเนี่ยค่ะคุณสุภชัยค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะอยู่ที่ระดับ
นะครับ ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โอ้ครับก็
สำหรับใครที่อยากจะได้เงินปันผลที่ ยิวสูงๆก็ต้องเลือกตัวนี้เลยค่ะ เอ ไอ ที ค่ะ
ครับก็ซื้อไว้ต้องซื้อภายในวันที่สิบแปดสิงหานะครับก่อนที่จะขึ้นเครื่องหมาย
ใช่ค่ะ
เอ็กซ์ ดี นะครับถึงจะได้รับปันผลเก้าสิบสตางค์ใช่ไหมครับพี่เอ
ใช่ค่ะเก้าสิบสตางค์
ครับอีกคู่หนึ่งครับตรงกันข้ามกับ เอ ไอ ที นะครับก็คือวันนี้เปิดตลาดมาก็ปรับตัวลงไปแรงเลยนะครับประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆด้วยกันนะครับก็คือบริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชนหรือว่า บี เจ ซี นะครับบริษัทนี้ทำหลากหลายมากเลยครับธุรกิจเขามี
ค่ะ
product เยอะนะครับแต่ว่าสาเหตุที่ราคาปรับตัวลงมาเมื่อเช้า วันนี้นะครับก็เนื่องจากว่ามีความกังวลนะครับนักลงทุนมีความกังวลว่าบริษัทนี้อาจจะต้องมีการประกาศเพิ่มทุนในเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับหลังจากที่เขาเข้าไปซื้อกิจการที่ธุรกิจค้าปลีกที่เวียดนามนะครับชื่อกลุ่มเมโทรเวียดนามนะครับก็ใช้เงินลงทุนไปประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย กว่าล้านบาท
ค่ะ
ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับเข้าไปซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับธุรกิจของตัวเวียดนามนะครับทำให้ดูนะครับวันนี้ราคานะครับเมื่อวานยังดูดีๆอยู่นะครับตอนนี้ลงมาถึง อยู่ที่ระดับ ห้าสิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะครับก็นักลงทุนก็กังวลนะครับว่าพอซื้อมูลค่า
ค่ะ
การซื้อขายครั้งนี้ค่อนข้างจะสูงนะครับ สองหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาทนะครับทำให้ บี เจ ซี เนี่ยอาจจะต้องมีการเพิ่มทุนในระยะเวลาอันใกล้อันนี้มีการประเมินกันนะครับก็เลยทำให้นักลงทุนก็มีการขายทำกำไรออกมานะครับและที่สำคัญคือเมโทรเวียดนามเนี่ยครับในช่วงที่ผ่านมานะครับปี
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะครับยังมีเรื่องของจุดคุ้มทุนเนี่ยต้องรอดูแหละครับว่าอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างจะนานอาจจะต้องถึงสองปีนะครับถึงจะจุดคุ้มทุนถึงจะได้นะครับสำหรับการเข้าไปลงทุนครั้งนี้นักลงทุนก็เลยกังวลนะครับเอ๊ะเข้ามาซื้อแพงเกินไปหรือเปล่าอาจจะต้องมีการเพิ่มทุนหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้มีการขายทำกำไรตัวนี้ออกมานะครับสำหรับ
ค่ะ
บี เจ ซี นะครับถ้าเราไปดูข้อมูลสำคัญทางการเงินของ บี เจ ซี นะครับ ถ้าดูจาก พี อี นะครับอยู่ที่ระดับค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับ สามสิบแปดจุดแปดหนึ่ง เท่านะครับก็ถือว่าเยอะนะครับราคาเมื่อเทียบกับมูลค่าทางบัญชีนะครับอันนี้ก็สูงเหมือนกันนะครับห้าสิบไอ้ ห้าจุดแปดหนึ่ง เท่านะครับก็ถือว่าเยอะนะครับ
ค่ะ
ถ้ามาดูบรรทัดสุดท้ายนะครับ หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือ dividend yield ก็คืออัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล
ค่ะก็ ค่ะก็ถือว่าน้อยเนาะ
อืมถือว่าน้อยนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นเบอร์รี่นะครับส่วนใหญ่นะครับขึ้นมาเพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเกี่ยวกับผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วยนะครับของคุณเสเจริญนะครับเป็นเจ้าของเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เพราะฉะนั้นเวลามีข่าวอะไรต่างๆนี่ก็อาจจะขึ้นแรงนะครับเพราะฉะนั้นราคาถ้าดูจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี อี ก็ถือว่าที่ผ่านมาค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแหละครับว่าการไปซื้อธุรกิจค้าปลีกในเวียดนามเนี่ยนะครับจะส่งผลเชิงบวกกับตัว บี เจ ซี ในอนาคตเมื่อไหร่ แล้วก็ที่สำคัญ สองหมื่นแปดพัน กว่าล้านถึงแม้ว่าถ้ามองในมุมของเสี่ยเจริญอาจจะเงินไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็เป็นไปได้ว่าอาจจะต้องมีการเพิ่มทุนเพื่อเอาเงินตัวนี้ไปไปจ่ายค่า
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งก็ต้องดูนะคะว่ารูปแบบที่เขาจะใช้ในการเพิ่มทุนเนี่ยเขาจะเพิ่มแบบไหน
อืม ครับ อืมครับอันนี้ก็ถือว่าน่าจับตาทีเดียวนะครับสำหรับเบอร์รี่ยุเกอร์ในการรุกตลาดที่เวียดนามนั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาวิเคราะห์พอร์ตลงทุนครับ
ค่ะ
ครับกลับเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์พอร์ตลงทุนนะครับช่วงนี้เราจะไปวิเคราะห์พอร์ตลงทุนกับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับสวัสดีครับคุณกิตพลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับแม้วันนี้เรียกว่าตลาดหุ้นไทยก็ยังย่อตัวแต่ว่าดูเมื่อเช้าเหมือนลงลึกแต่ก็พอปิดตลาดภาคเช้านี่ถือว่าขยับขึ้นมาได้บ้างนี่มองยังไงบ้างครับคุณกิตพลครับ
ก็ยังอยู่ในภาพเดียวกับที่เราคุยกันเมื่อวานครับ ก็คือเรามองว่าการลงมาตรงนี้เราให้น้ำหนักในทางของการซื้อโดยมองที่
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุดบวกลบนะครับ ก็จะเห็นว่าเช้านี้
อ่า ครับ
ลงมาทดสอบถึง หนึ่งพั พันห้าร้อยสิบ จุด แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นไป แล้วก็เริ่มเห็นปฏิกิริยาที่ดีของตลาดในฝั่งของทางด้าน
ครับ อืม
ฮั่งเส็งกับจีนหลังจากตัวเลขส่งออกนะครับออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดเอาไว้ก็ต
ครับ ค้รับ
องบอกครับว่า อเมริกาจะประกาศเรื่องการรบหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีความไม่สงบในยูเครน
อือฮึ
หรือว่าตัวเลขส่งออกจีนจะออกมาดี
ครับ
เราไม่ได้รู้อะไรล่วงหน้าพวกนี้เลย แต่ว่า
อืม
เราพยายามเลือกจุดดัชนีที่ตัดสินแล้วทำให้เรามีความได้เปรียบในเชิงของกลยุทธ์มากกว่าครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็
ครับ
ถ้ามองแล้วหลายๆอย่างน่าจะสะท้อนไปในราคาแล้วนะครับ เราไปดูดัชนีที่เกี่ยวกับเรื่องของด้านความกลัว แล้วก็ความ
ครับ
ต้องการความปลอดภัยของนักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นตัวทองคำก็ดี ตัวค่าเงินเยนตัวยูโรก็ดีเนี่ย
อือฮึ ครับ
เราคิดว่ามีอยู่ในจุดที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเรา imply สัญญาณทั้งหมดว่าตลาดในช่วงสั้นน่าจะมีdownside ที่จำกัดก็ให้น้ำหนักกับการลงในการเสี่ยงซื้อครับ
ครับ วันนี้ถ้าดูระดับแนวต้านนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นี่มีโอกาสจะได้เห็นไหมครับ หรือก็สองจุดกว่าๆ
มีโอกาสครับ ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หรือสูงกว่านะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่า
ครับ
ยังน่าจะไม่ผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ขึ้นไปครับ อาจจะเป็นสองการใช้เวลาตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ
ครับ
แต่ว่าที่สุดแล้ว
อืม
ตลาดในช่วงนี้เป็นตลาดที่ consolidate แต่ว่าถ้าเราดูหน้าตาแล้วเนี่ย
ครับ
มีโอกาสเหมือนกันที่เป็น consolidate ที่ใช้เวลา แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ระยะทาง ใช้ระยะทางหรือเปล่าจริงๆยังต้องดูนะครับ
ครับ
แต่ว่า
อืม
ในเรื่องใช้เวลาคงจะต้องใช้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอลงมาถึงจุดนี้ก็เป็นจุดที่อยากจะเป็นโซนเสี่ยงซื้อมากกว่าครับ
ครับครับ
ค่ะ ถามถึงดิวนะคะสามบริษัทอะค่ะ วี จี ไอ ตรงหัวแล้วก็ Aqua ค่ะ ที่วันนี้จะมีการประชุมซื้อกิจการกันเนี่ยค่ะ คุณกิตพลมองยังไงบ้างในเคสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ทั้งสามค่ะ
ครับก็มองว่าตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นที่บวกกับตัว วี จี ไอ แต่ถามว่า วี จีไอแพงไหมก็ต้องบอกว่าแพงอยู่นะฮะ
ครับ
ถ้าเรามาดู valuation ตรงนี้ของเขา
ครับ
เพราะว่ามันค่อนข้างจะ price in ตัวของ inorganic growth จากการซื้อกิจการไปเหมือนกันนะครับก็
ครับ
คงจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ ซื้อ warrant เอาไว้ ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเข้าสัปดาห์หน้านะครับ
อืม
ก็
ค่ะ
ครับ
น่าจะไปเฮฮากันที่ตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้ก็คงจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ถูกซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงหัวเป็นอควาครับ
ครับ
ค่ะ
อืม ครับ ครับ
ก็แนะนำยังไงบ้างคะทั้งสามตัวเนี่ยค่ะ
เอ่อต้องบอกว่าเอ่อถ้าทาง วี จี ไอ โดยทางพื้นฐานเราก็แนะนำแค่ถือแล้วครับ เพราะว่าตรงนี้เราคิดว่า
ค่ะ
fully พอสมควรเพียงแต่ว่าการซื้อกิจการในช่วงสั้นน่าจะเป็น sentiment ที่ทำให้มัน
ค่ะ
trading buy ได้นะครับ ตรงหัวนี่ไม่ได้ดูเลยก็เลยไม่กล้าคอมเมนต์
ครับ
แต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ในตัวของ Aqua เนี่ยไม่ได้อยู่ใน coverage ของเราก็จริงแต่ผมเคยดูงบสักนิดนึงเนี่ย
ครับ
ก็จะชอบเขาตรงที่ว่าอย่างน้อยที่สุดถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยังไม่ได้เห็นภาพของกำไรในอนาคตที่ชัดเจนเนี่ยแต่มันมีโอกาสที่จะมี
ครับ
fundamental change ได้ เพราะว่าหนึ่งตัวเขามีเงินสดในมือค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
แล้วก็มีตัวของทางด้านไม่มีหนี้นะครับ มีหนี้ต่ำมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าขายธุรกิจซึ่งเป็นธุรกิจบันเทิงตัวสื่อนี่ออกไปได้แล้วเนี่ยก็ยิ่งจะได้เงินมาอีกก้อนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการที่
ครับ
ค่ะ
จะ move เข้าไปในตัวที่เขาไปซื้อพวกคลังสินค้ามาจากตัวของทางด้าน
อือฮึ
ที ดี บี ซี นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปทำธุรกิจอื่นๆที่มัน
ครับ
เกี่ยวข้องหรือมันออกนอกไลน์จากของเดิมไปเลยเนี่ย
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่ามันมีค่อนข้างจะสูงเพราะในเชิงของการเก็งกำไรก็ต้องถือว่าน่าสนใจแล้วก็โอกาสที่จะมี cash call หรือการเพิ่มทุนถ้าดูจากงบการเงินตัวนี้แล้วก็ยังไม่เห็นครับ
ครับ
ค่ะอย่างราคาณปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อืม
ยังต้องรอให้มันลงอ่อนไปค่อยซื้อหรือยังไงคะ
เอ่อถ้าถ้ามองแล้วตัดสินใจยากจริงครับเพราะขึ้นมาถ้าต้องบอกว่าทางพื้นฐานยังตอบไม่ได้เพราะเราไม่เห็น
ครับ
ค่ะ
อะไรเลยแต่ว่า
อืม
ถ้าในทางเทคนิคก็คือกำลังทดสอบตัวไฮเดิมแถวประมาณหนึ่งบาทแปดสิบ แปดสิบเอ็ดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะเสียเวลาแกว่งตรงนี้สักนิดหนึ่งแต่ให้น้ำหนักในทางที่เปลี่ยนผ่านครับก็ถ้าใครจะเสี่ยงก็เอ่อจะมีจุดที่มันโมเมนตัมมันไม่ได้เสียไปที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบหกครับ
ครับ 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 อันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ถือว่ามีเงินสดเยอะหนี้ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าปัจจัยอนาคตก็ต้องว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ถูกครับ
ครับ อีกหุ้นหนึ่งนะครับ คุณกิตพลครับ บีแลนด์นะครับ ล่าสุดเห็นแจ้งตลาดหลักทรัพย์ของแลนด์ออกมาแล้วนะครับ ว่ากรรมการบอร์ดนะครับ มีมติอนุมัติให้ซื้อหุ้นคืนหนึ่งพันสองร้อย
ซื้อหุ้นคืนนะครับอืม
ล้านหุ้นเนี่ยครับ ตรงนี้นี่ บีแลนด์มองยังไงบ้างครับ คุณกิตพลครับ
เอ่อบีแลนด์นี่เราค่อนข้างจะชอบมาตลอดนะครับก็
ครับ
จริงๆแต่ว่าก็ต้องบอกว่าแถวตอนที่ recommend บาทหกสิบ เจ็ดสิบนี่
ครับ
พูดกันจนอ่อนอกอ่อนใจนะครับเพราะว่าคนก็จะบ่นกันทำไมมันไม่ขึ้นทำไมมันไม่ไป
อืม <laughs> ครับ
แต่เวลามันไปเราก็จะกวดมันไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นมีหุ้นหลายตัวในปีนี้เป็นอย่างนั้นนะครับกลุ่มไฟฟ้งไฟฟ้าก็จะเป็นทำนองเดียวกันคือไอ้ตอนที่น่าเบื่อก็น่าเบื่อจริงๆแต่ว่าพอไปก็หลายคนก็ทำใจไม่ได้ก็บีแลนด์ถ้าเราไปดูแล้วตัวของทางด้าน
ครับ อืม ครับ
adjusted เอ็น เอ วี นะครับที่มาจากการปรับมูลค่าของตัว
ครับ
asset หลายๆอย่างเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณแถวสองบาทห้าสิบเพราะฉะนั้นในภาพใหญ่ของ
อืม
fundamental เราให้น้ำหนักว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแถวสองบาทห้าสิบนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ถามว่าเอ่อ catalyst ก็คือตอนนี้จะเป็นเรื่องของการออกกอง
ครับ
REIT ซึ่งอยู่บน pipeline แล้วแล้วก็ขณะเดียวกันตัวของทางด้านการซื้อหุ้นคืนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะทำให้
ครับ
adjusted เอ็น เอ วี มีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันทำให้จำนวนหุ้นลดลงนะครับแล้วก็ทำให้บริหารสภาพคล่องซึ่งตอนนี้เราไปดูในมือ
ครับ ครับ
บีแลนด์ เนี่ย
อืม
มีเงินสดอยู่ในมือประมาณสัก แปดพัน ล้านบาทได้แล้วออกรีดมาก็จะได้อีกเหมือนกันนะสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
บีแลนด์ จะมีเงินในมือเยอะเกินไปการบริหาร
อืม ครับ
เอ่อโดยการซื้อหุ้นคืนผมคิดว่าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มต่อหุ้นที่ค่อนข้างดีนะครับก็ให้น้ำหนักในการที่จะขึ้นทดสอบ
ครับ
สองบาทห้าสิบ ครับ
ครับ เอาละครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณกิตพลครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ คุณกิตพลก็ยังมองในเชิงบวกนะครับ สำหรับสำหรับบีแลนด์นะครับ
ค่ะ
เงิน เอ่อ เงินสดเยอะนะครับ แล้วก็ไปซื้อหุ้นคืน ก็ทำให้กำไรต่อหุ้นก็อาจจะมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ในแง่ของตัวราคานี่น่าจะวิ่งด้วยนะคะเพราะว่าบริษัทในที่ประกาศซื้อเนี่ย
ครับ ครับ อืม
หุ้นคืนเนี่ยก็ราคาก็จะวิ่ง
อืม นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญในอนาคตออกกองหลีดนี่ก็น่าจะมีมูลค่าเพิ่มให้กับบีแลนด์อีกไม่น้อยทีเดียวนะครับ เอาละครับ หมดเวลาของข่าวหุ้นเจาะตลาดนะครับ วันนี้ผมและคุณลินดาลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ